แต่ก่อนอื่นนะครับขอไปกันที่ความเคลื่อนไหวของกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าราชภัฏอุบลราชธานีเกมกันก่อน วันนี้นะครับมีรายงานพิเศษเรื่องของชิษณุพงศ์ภูริโรจน์นักยิงปืนทีมชาติไทยนะครับ ไปดูกันว่านักกีฬาคนนี้ทำไมถึงเอาการเรียนกับการกีฬาไปด้วยกันได้นะฮะไปติดตามรายละเอียดกันครับ
ค่ะ
การที่มนุษย์เราต้องลงมือทำอะไรไปพร้อมๆกันอาจเป็นเรื่องยากที่จะให้ผลของสิ่งที่ทำนั้นออกมาเป็นดั่งใจหวังไปซะทุกอย่าง แต่หากคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เหมือนกับเรื่องราวชีวิตของชิษณุพงษ์ภูริโรจน์นักยิงปืนหนุ่มทีมชาติไทยวัย ยี่สิบสี่ ปีจากเชียงใหม่ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าเขาสามารถทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปได้ ทั้งในเรื่องของการเรียนและการเล่นกีฬา นุจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาสิ่งแวดล้อมจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขณะที่ปัจจุบันนุได้โอกาสมาศึกษาต่อในระดับปริญญาโทคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พร้อมกับได้สิทธิ์เข้ามาแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบหก ในนามตัวแทนนักกีฬาของเจ้าภาพ โดยเด็กหนุ่มจากเชียงใหม่มีมุมมองการใช้ชีวิตที่น่าสนใจ ซึ่งนุได้เล่าให้ทีมข่าวฟังถึงเหตุผลที่ตัดสินใจที่จะเรียนหนังสือไปพร้อมๆกับการยิงปืน เนื่องจากมองว่าทั้งสองสิ่งมีความสำคัญ ประกอบกับส่วนตัวเป็นคนที่มีนิสัยเวลาตัดสินใจทำอะไร ก็อยากจะทำให้ถึงที่สุด แม้ว่าจะต้องเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมก็ตาม
ผมเพิ่งจะจบ จาก วิศวะคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับจากมหาลัยเชียงใหม่ก็ จริงๆผมเป็นคนที่แบบอยากจะทำอะไรก็คือทำให้สุดเลยครับ ทั้งการเรียนก็คือแบบอยากเรียนให้เต็มที่แล้วก็ <coughs> พอมายิงปืนเนี่ยก็คืออยากแบบยิงปืนให้แบบเต็มที่เหมือนกันก็คือเวลาที่เข้าไปเรียนทุกคนรอบตัวก็จะแบบจะมัวแต่เรียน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 จะเห็นว่าการเรียนสำคัญที่สุดแต่พอผมมายิงปืนเนี่ยเพื่อนรอบข้างที่แบบเก่งๆด้วยกันเนี่ยเขาก็บอกว่าเออการยิงปืนเนี่ยสำคัญที่สุดเขาก็จะแข่งกันซ้อมจริงๆถามว่ามันยากไหมมันเหนื่อยไหมผมตอบเลยว่าเหนื่อยครับแล้วก็ยากมากด้วยแต่ว่า ก็ในเมื่อความฝันเราอยากไปอยากทำครับเราก็ต้องทำครับ ใช่ก็คือทำให้เต็มที่ที่สุดก่อนผลจะเป็นยังไงเราจะได้ไม่ต้องเสียใจข้างหลังอะไรครับ
แม้จะต้องเรียนไปด้วย แต่ชิษณุพงษ์ยังมีเป้าหมายและความฝันที่เจ้าตัวยังคงเดินหน้าทำให้เป็นจริง ก็คือการก้าวขึ้นไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ เพื่อเป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันในมหกรรมกีฬาอย่างเอเชียนเกมไปจนถึงโอลิมปิกเกม
ปีปลายปีที่แล้วนะครับก็ได้ได้มีโอกาสได้เข้าไปแข่งที่เอ่อ World Championship ที่เกาหลีครับก็ได้อันดับที่ ห้าสิบหก ก็ยังแบบยังคิดผมคิดว่าผมก็ยังต้องแบบพัฒนาตัวเองต่อไปครับ ก็จริงๆแล้วความฝันผมอ่ะผมอยากจะติดทีมชาตินะครับในชุดใหญ่พวกแบบซีเกมเอเชียนเกมแล้วก็แบบโอลิมปิกอะไรครับตอนนี้ก็ยังแบบยังตามไล่ตามความฝันอยู่ตรงที่แบบตอนนี้ผมก็ยังคัดตัวที่จะไปแข่งแบบใน อีเวนท์ที่แบบ ในแมตช์ใหญ่ๆที่แบบเขามีโควต้าโอลิมปิกอะไรเงี้ยครับ
ขณะที่ดร.สุทธิพงศ์สุทธิลักษณ์มุนีกุล ผู้จัดการทีมยิงปืนมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีมองว่าการได้ตัวนุมาร่วมทีมไม่เพียงแต่จะมาช่วยลุ้นเหรียญรางวัลให้กับทางเจ้าภาพเท่านั้น แต่นุยังได้เข้ามายกระดับและสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาของสถาบัน ให้ได้ก้าวขึ้นมาสร้างผลงานต่อไป
ก็มีส่วนครับเพราะว่าอย่างน้อยการสร้างแรงบันดาลใจจากนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งราชภัฏอุบลราชธานีก็มี นักกีฬายิงปืนหลายท่านนะครับเพียงแต่ว่าการรวมทีมแล้วก็แรงบันดาลใจในที่ผ่านมาก็ก็ยังไม่มากแต่ปีนี้ โดยนโยบายของท่านอธิการบดีของท่านนายกสภาก็ทำให้เรา ได้นักกีฬาแล้วก็ทำให้เราช่วยส่งเสริมสนับสนุนเกือบทุกชนิดกีฬาครับของของเราตอนนี้ครับ นโยบายก็คือการกีฬาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนนะครับก็มิตรภาพสำคัญกว่าชัยชนะส่วนของเรื่องเหรียญก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ครับแล้วก็ในชนิดกีฬายิงปืนนะครับก็คงจะมีเหรียญติดมือสำหรับเจ้าภาพครับ
ไปดูไฮไลท์ของการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบหก ราชภัฏอุบลราชธานีเกม เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาไฮไลท์อยู่ที่ชนิดกีฬาเทนนิส ในประเภททีมหญิงคู่ที่น่าสนใจเป็นการเจอกันระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อันดับสามจากการแข่งขันคราวก่อน พบกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผลปรากฏว่าเป็นทางนักหวดสาวลูกแม่โดมที่ได้สองพี่น้องตระกูลยืนยาว ทั้งร่มเกล้าและบุริมนาถช่วยกันหวดเอาชนะไปได้ สองต่อศูนย์ คู่ โดยในประเภทเดี่ยวมือหนึ่งร่มเกล้าเอาชนะวันนิยาเกษรจันทร์ไปได้ สองต่อศูนย์ เซต สกอร์ หกต่อศูนย์ และ หกต่อหนึ่ง ส่วนบุริมนาถเอาชนะนารีรัตน์ขวัญงามไปได้ สอง เซตรวด สกอร์ หกต่อสาม ทั้งสองเซต ต่อที่บาสเกตบอลที่สนามโรงยิมเนเซียมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี คู่ที่ชมอยู่เป็นเกมในประเภทหญิงนัดแรกของสาย บี ระหว่างมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตรองแชมป์เก่า พบมหาวิทยาลัยขอนแก่นผลปรากฏว่าเป็นนักยัดห่วงสาวธุรกิจบัณฑิตที่อาศัยความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นที่เหนือกว่า และโชว์ฟอร์มได้สมราคา ไล่ตอนทำคะแนนเอาชนะไปได้ขาดลอย แปดสิบเอ็ดต่อยี่สิบสาม คะแนน โดยเกมต่อไปมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตจะพบกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่เอาชนะมหาวิทยาลัยนครราชสีมามาได้นัดแรก เจ็ดสิบห้าต่อห้าสิบสอง คะแนน ทัศนันท์วิริยกิจนทีกุลถ่ายภาพ กรีกทิพมาศทีมข่าว T Sport รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี